เอามาดิเอา
โฉไม่เอาหรอก
โอ้ไม่
ไหนอยากเห็นในโถไอ้เจสัตว์
โฉไม่ต้องดูหรอกพวกมึงอะเด็กอยู่
ทุย
โอ้อย่าวีดดิอย่าวีดดิ
โกหกกูแบน TS ไอ้สัตว์เอาไง
เฮ้ยกูโกหกไว้เพื่อน
ครับครับครับ
เด็กน้อยเฮีย
อ้าวทำไมวะเฮ้ย
มึงยังไม่เคยเห็นพวกอาจารย์
ช่วยผมหน่อยนะผมมสไปฝาก
เจมึงยังเด็กน้อยอยู่
เด็กน้อยเวย
สัตว์เดี๋ยวกูบอกครูอังคณาแล้วเว้ย
ของกูไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูล่ะ
ทีเดียวไม่ร้องสองทีไม่ร้องไอ้สัตว์สามทีอ้วกแตกไอ้เหี้ย
บอกครูอังคณาว่าไงกูล่ะ บอสมึงจะไก่บอสบอสมึงจะไก่บอกครูอังคณาคนเดียวก็ได้
ทำไมน่ารักสุดอะไอ้
ไหนกูไม่เห็นเอายกล้อขี่จักรยานยกล้อ
มันล้ม
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนการลง
นี่เรา
โถสัตว์กูก็ยกล้อได้ไอ้เหี้ยจักรยาน
เดี๋ยวเราก็ไป
มอไซค์
TS3 TS3 เสร็จนะครับ
มึงจะดูอีกไหมดูอีกไหม
แล้วก็กดมาตรง TS3 แล้วก็กดไป
ดูนะเว้ย
กดลงไปตรงนี้นะครับ
ของหัวหน้าแก๊งบ้าน
ตรง TS3 แล้วเราก็กดลงไปตรงนี้ โอเคนะครับ แล้วก็ ไป
มึงเอาเฟซไปไหมของหัวหน้าแก๊งอะ
แล้วก็กดโหลดตรงนี้
มึงเห็นแล้วมึงจะอึ้งบอส
กดโหลดตรงนี้เสร็จใช่ป่ะครับ
บอส
แล้วกดตรงนี้แล้วก็กดตรง S
กากไอ้เหี้ย
อยากดูไหมล่ะหัวหน้าแก๊ง
เสร็จแล้วก็กดตรงนี้นะครับ
กะโหลกกะลาไอ้เหี้ย
แล้วก็มันจะมีให้กดตรงนี้แล้วก็ดาวน์โหลดแล้วก็มาเป็น save
ไก่ ทั้งนั้นเด็กน้อย
save เรา save อะไรไฟล์ไหน
คลิกไปดูดิคลิกไปดูดิคลิก
save เสร็จ save เสร็จเราก็ไปหา
คลิกไปดูดิ คลิกไปดูดิมึงแน่
นี่นะครับ
คลิกไปดูดิ
กู save ไปไหนวะ
เอาไงล่ะสัตว์กะโหลกกะลามึงอะแก๊งมึงอะ
เนี่ยครับเนี่ยอยู่ใน TS นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดลงแค่นั้นแหละครับเสร็จ
บอสแก๊งมึงกะโหลกกะลา
โอเคครับ สวัสดีครับขอบคุณครับพวกมึงอ่ะด่าคุยกันเท่านี้วะกูอัดคลิปลง
ไอ้แก๊งกูเหรอสัตว์
YouTube อยู่พวกมึงเล่นเหี้ยอะไรกันอะ
เห็นแล้วอึ้งบอสมึงอึ้ง
อึ้งคุยอ่ะ
มีอึ้งบอส
อึ้งคุยเลย
เงียบไป